นี่แน่ เราซักเสร็จแล้วเราก็เอามาต้ม เอามาต้มฆ่าเชื้อ นี่นะคะ นี่ เพราะเราไม่มีผ้า อะไรที่เขามีสองชั้นสามชั้น เราก็มีแค่เนี้ย แต่เราก็มาซักขยันซักหน่อย พอซักเสร็จเราก็เอามาฆ่าเชื้อโดยน้ำร้อนต้ม เห็นไหมคะ เราต้องทำอย่างนี้อะค่ะ ซื้อ ซื้อแม่ราคาแพงๆไม่ไหวหรอกค่ะ นี่ นี่ทำเองนะคะบาง นี่ค่ะ <laughs> เก๋ไหมคะ แม่ของเราเข้ากับสงกรานต์เลย ต้องขอขอบคุณนะคะ อบต.หนองหมากฝ้าย ที่ทำมาแจก อันนี้ก็ทำมาแจกนะคะ เขาทำมาแจก บางอัน แต่สองอันนี้เราซื้อเราซื้อเอง สองชิ้นเราซื้อเอง โอเคค่ะ แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ